บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สี่เดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง ความเชื่อที่ไม่สั่นคลอน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสี่นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า อย่าสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้สำหรับตัวในโลก ที่อาจเป็นสนิม และที่แมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจขุดช่องลักเอาไปได้ แต่จงสั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ ที่ไม่มีแมลงจะกินและไม่มีสนิมจะกัด และที่ไม่มีขโมยขุดช่องลักเอาไปได้ เพราะว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหน ใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย ตาเป็นประทีปของร่างกาย เหตุฉะนั้นถ้าตาของท่านปกติ ทั้งตัวก็พลอยสว่างไปด้วย แต่ถ้าตาของท่านผิดปกติ ทั้งตัวของท่านก็พลอยมืดไปด้วย เหตุฉะนั้นถ้าความสว่างซึ่งอยู่ในตัวท่านมืดไป ความมืดนั้นจะหนาทึบสักเพียงใดหนอ ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เพราะว่า จะชังนายข้างหนึ่ง และจะรักนายอีกข้างหนึ่ง หรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและจะปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ เควินได้เดินเข้าไปในบ้านพักคนชราเพื่อที่จะไปรับของใช้ส่วนตัวของพ่อหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตลง นะครับเจ้าหน้าที่ได้ยื่นกล่องเล็กๆสองกล่องให้กับเขาและเขาก็กล่าวว่าเขาได้ตระหนักในวันนั้นว่าแท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สิ่งของมากมายเพื่อจะมีความสุข คุณผู้ฟังครับ แรรี่ซึ่งเป็นพ่อของเขาไม่มีความกังวลใดๆและมักจะมีรอยยิ้มรวมถึงคำพูดที่ให้กำลังใจผู้อื่นอยู่เสมอนะครับเหตุผลที่ทำให้พ่อของเขามีความสุขก็คือสิ่งของอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ลงไปในกล่องไม่ได้นั่นคือความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนในพระเยซูพระผู้ไถ่ของท่าน คุณผู้ฟังครับ พระเยซูทรงกำชับเราให้สั่งสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์ พระองค์ไม่ได้ห้ามเราที่จะมีบ้าน ซื้อรถ เก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตหรือว่ามีทรัพย์สิ่งของมากมายไว้ในการครอบครอง นะครับแต่พระองค์ทรงกำชับเราให้ตรวจสอบสิ่งที่เราให้ความสำคัญ นะครับใจของแรลลี่ได้จดจ่ออยู่ที่ใดหรือ หัวใจของท่านได้จดจ่อที่จะรักพระเจ้าด้วยการรักผู้อื่น ท่านจะเดินไปมาในตึกที่พักอยู่ คอยทักทายและก็ให้กำลังใจผู้คนที่ท่านได้พบเจอหากใครที่มีน้ำตา ท่านจะอยู่ที่นั่นพร้อมถ้อยคำแห่งการหนุนใจและหูที่คอยรับฟัง หรือคำอธิษฐานที่จริงใจนะครับความคิดของท่านจดจ่ออยู่กับการมีชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น คุณผู้ฟังครับ เราอาจจะต้องถามตัวเองว่า เราจะมีความสุขได้ไหม กับการที่มีสิ่งของจำนวนน้อยลง ที่มากวนใจหรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจของเราไปจากสิ่งที่สำคัญกว่า นะครับ คือการรักพระเจ้าและก็ผู้อื่นได้มากขึ้น พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ไหนใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของเราจะสะท้อนถึงสิ่งที่เราให้คุณค่า คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณใช้เวลาคิดพิจารณาใคร่ครวญดูว่า คุณเคยจัดลำดับความสำคัญในชีวิตไม่ถูกต้องบ้างหรือไม่ นะครับ และคุณคิดว่าพระเจ้าต้องการให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์รักและมีความปรารถนาให้พระองค์ทรงเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของข้าพระองค์เสมอ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดสำแดง ว่าข้าพระองค์จะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นอย่างไร ขอช่วยข้าพระองค์หลาย ได้จดจ่อ ในการที่จะแสวงหาทรัพย์สมบัติและสะสมบำเหน็จไว้ในแผ่นดินสวรรค์ ไม่เพียงแต่ที่จะมุ่งแสวงหาทรัพย์สินของฝ่ายโลกเท่านั้น จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกทุกคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างทรงนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน